ครับสวัสดีครับผมนายพงศพัฒน์ วนารักษ์ ประธานกลุ่มแปรรูปปลากอบแก้ว ของ บ้านโคกป่าฝางตำบลโพเฮาครับผม กลุ่มของเฮานี่ก่อตั้งมาได้ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่สิบสี่แล้วครับก็เริ่มเฮ็ด ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดไข่เค็มมาทดลองเฮ็ดไข่เค็มลองผิดลองถูกมาก็ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็มาเล็งเห็นว่าบ้านเฮาเนี่ยมันมีมีปลาวัตถุดิบเป็นปลาหลายมีบ่อเลี้ยงปลาหลาย ก็เลยโอ้เอาปลานี่มาแปรรูปเริ่มแรกก็มาเอาแนวคิดของคนสมัยก่อนที่เพิ่น เขาเอิ้นว่าวิธีการถนอมอาหารก็จะเป็นอ่าปลาแดกปลาแดกบองปลาแดกโตแล้วก็มาเฮ็ดปลาย่าง เฮ็ดมาได้ สองสาม ปีก็มีคณะอาจารย์เพิ่นเขามาสอนแล้วก็มา พาทดลองเฮ็ดหลายๆอันหลายๆอย่างตั้งแต่เฮ็ดลูกชิ้นปลาเฮ็ดปลาส้มเฮ็ดปลากรอบ หลังจากที่ เฮ็ดกิจการมาได้ประมาณปีกว่าๆนี่ก็ ไปออกตลาดลูกค้าก็ว่าเออถ้ามันเป็นลักษณะว่ากินได้เลยมันก็สิดี ก็เลยไปขอความรู้จากทางประมงทางมอขอนแก่นเพิ่นก็เลยเอาวิทยากรออกมาสอนมาสอนการแปรรูปปลานี่ละตั้งแต่เฮ็ดลูกชิ้นปลาเฮ็ดปลาแผ่น เฮ็ดปลากรอบเฮ็ดไส้กรอกปลาคือการแปรรูปปลาทุกอย่างก็ลองผิดลองถูกแต่ก็มามายึดเอากับโตตัวปลากรอบนี่คือเอาอ่าปลาเล้งปลานวลจันทร์มาแล้วแต่เนื้อแล้วแต่เนื้อแล้วก็ อ่ามาแช่น้ำแข็งคืนนึงเพื่อล้างคาว ที่แรกเฮ็ดออกมาเป็นริ้วแบบนี้ก็เอามาย่างไฟถ่าน คือตากตากแห้งๆสมัยก่อนนี่ยังบ่มีโดมเนาะเฮาก็เป็น อ่าเอาไม้ไผ่มาตีเป็นโพรงแล้วก็เอาตะข่ายมุ้งเขียวเย็บเป็นแผ่นใหญ่ๆเอามาครอบเพื่อบ่ให้แมงวันเข้าได้ ก็เฮ็ดกันมาอยู่ประมาณ ห้าหก ปีก็เลยไปเข้าโครงการกับของทางพลังงานจังหวัด เพิ่นก็เลยแนะนำให้ มีมีโดมเขาเอิ้นโดมพาราโบลา มา เฮ็ดหม้องตากก็เลยเฮ็ดให้สินค้าเฮานี่เบิ่งสะอาดขึ้น แล้วก็ย่นระยะเวลาการตาก ซึ่งจากมื้อก่อนตากแดดปกติจะต้องตากอยู่ประมาณสองมื้อแล้วก็เอามาย่างไฟถ่าน มันจั่งค่อยให้มันแห้งสนิทแห้งจนว่าบ่มีความชื้นสินค้าตัวนี้เคยอ่าบรรจุซองฟอยล์ส่งขายเกาหลีส่งญี่ปุ่นสมัยที่โควิดยังบ่มาสมัยนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ อ่ารุ่งเรืองหลาย ผลิตปลามื้อละเป็นตัน แต่ว่าหลังจากโควิดเข้ามาตอนนี้ก็เหลืออยู่ลางมื้อก็ร้อยโลสองร้อยโลสามร้อยโลแล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าช่วงนี้ก็พออยู่ได้นำหนึ่งลูกค้าเก่าสองขายทางอ่าเฟซทาง ไลน์ มีลูกค้าที่เขาเข้าไปเบิ่งเขาก็โทรมาสั่งลูกค้าที่สั่งไปกินเองจะส่งถึงบ้านมีส่งไปรษณีย์ส่งตามบริษัทขนส่งทั่วไปแบบนี้นะครับก็สินค้าหลักๆก็จะมีปลากรอบมีอ่าน้ำปลาร้าส้มตำแล้วก็จะมีอ่าเป็นปลาแดกปลานิลปลาแดกเป็นนิลปลานิลนี่เป็นโตแบบนี้ครับเมื่อกี้หันก็มีลูกค้ามาเอาไปขายขอนแก่นอันนี้จะเป็นปลาร้าปลานิลกระสังน้ำโขง อันนี้ก็ ส่งเลยก็ส่งเกือบทั่วประเทศครับอันที่ที่เห็นทอดใส่กล่องนี่นี่อันนี้ออเดอร์ลูกค้าภูเก็ตเขาเจ้าสั่งมาก็มื้อนี้แลงๆก็จะเข้าไปส่งเพิ่น ก็คือช่วงนี้ที่อยู่ได้ที่ขายได้ก็ส่วนหลายก็จะเป็นส่งขายส่งกับลูกค้าโดยตรงขายทางเฟซทางไลน์ที่เขาเจ้ากำลังฮิตกำลังนิยมกันนะครับบูธประจำของเราจะอยู่หน้าโรงพยาบาล แล้วก็จะมีวันจันทร์กับวันศุกร์จะอยู่หน้าศูนย์โอท็อปก็สามารถมาอุดหนุนสินค้าของชุมชนได้เพราะว่าของเราจะเน้นอ่าเอาวัตถุดิบในชุมชนบ่ได้เอาวัตถุดิบทางอื่นมาครับผม